ฝนไปเนาะเมื่อฝนเล็กหน่อยบ่
เมื่อนั่น
เศร้า
ผลก่อน
คนก็เลยเบา
อยู่หลังอันนั้นไงหลังโกดังพี่หนุ่ม
อะไรนะ
ปลาส้มอะไร
ๆส้มทอดเหรอ
ได้ใส่ได้แต่
ของแซ่บนะนี่ มีผลงานของทวด
ไม่ต้องไปกินร้านอะไรนะ
ต้มไหม
ตัวปลอดภัย
แล้ว
กินอ่ะ
มากินให้ต้มมาตีหัวอยู่
ไม่อยากเหยียบ
สาเกตก็เลยมาทำตามไง
อะไรนะ
แต่ปลอดภัยมันเป็น origi ไงแต่เขาทำเอง
อร่อยมาก
ไรสดเด้อ ใครทำตามให้
แม่แซ่บ
ให้เขาเป็นที่แบบการ ว่าอร่อยเหมือนกันแล้ว
อ้าว ปลาส้มพี่น้องมาเด้อ นัวนัว
ข้าวเหนียวเหรอ
อันนี้ก็ปลาส้ม
ข้าวเหนียวหนึ่งจ้า
เอาอย่างนี้ไปไหน
ของนัตตี้ไงมันหมดแล้ว
ที่ข้าวสวย
ฮัลโหล
ยาดมขายดีมากนะครับอย่าลืมยาดมนะครับยาดมฟินแหง ผู้ใดสนใจยาดมพี่น้อง มีคนที่ยังไม่ได้ยาดมหรือเปล่า ตอนนี้ยาดมใกล้หมดแล้วนะ
ดูคลิปเรามากินแค่ของที่คนอื่น เออที่เราบอกดี
ใช่
ส่งเลย
ซ่อม
สนใจยาดมเยอะมากแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่นั่งแบบ
เอาไหมล่ะ
เอานั้นออก
เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้เอาไหมยาดม ยาดมที่มีพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลก และยาดมที่ไปถึงหอไอเฟลแล้ว ลูกไม่ค่อยได้รีวิวเลยตอนนี้พ่อรีวิวหนักมาก เบสข้ามสิงห์บอลได้รีวิวเลยแต่ว่า พ่อบาสรีวิวหนักมาก พ่อบาสสมรักคือรีวิวหนักมาก
เรากินแบบเวอร์ชันไม่มีก้าง สันสังละ
บ่ขายกับอะไรพี่น้องเอ้ยย่านเขาบ่ได้ ไรใด ทุกกระปุกเบสคำสิงได้เงินนะครับ
ส่งมือแล้วนะ เดี๋ยว
แม่เรายิ้มเปื่อยเปื่อย
เดี๋ยวนอนต่
ย่ามสินค้าเหมือน แม่บอกว่า แม่เบสบอกว่าแม่รอที่1 ล้านกระปุกนะลูกคนมา แม่ว่า แม่ไม่ได้รอแสนกระปุกลูกแม่รอ1 ล้านกระปุก แม่จะรอดูว่าจะทำได้บอพะนะ ขอให้ว่าได้
ดู
แม่เอาอย่างนี้ใช่ไหม ไปบ้านเจนนี่หน่อย
ก็ทอดดี
เมื่อวานนี้โทรมาตามทั้งวัน เอื่อยโทรมาตามเขาได้ว่าเขาไม่ได้ไปเพราะเขามีงานอีสาน ตามไปได้สวนอยู่บ้านเล่า แม่บอกว่า แม่เบียบอกว่าต้องล้านชิ้นนะลูก กดดันมากกว่านี้
แต่คือมันต้นหน่อยๆมันกล้า
กดดันมาก ตอนนี้ไป
ตาอะไรอ่ะ
กี่กระปุกแล้วลูก
เอาเพื่อ มันจะมีของกำนันตุงที่เขาทำแบบไม่มีก้างอร่อยมาก
ล้านชิ้นค่าดอก มันสิหอดล้านชิ้นเมื่อไหร่พี่น้อง <coughs> เพื่อนว่า ให้ลูกแม่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ต้องล้านชิ้นนะลูก ค่าตัวก็ไม่ได้เอานะ แต่แม่ขอล้านชิ้น คือ ล้านชิ้นต้องมาแล้วล่ะ หอมมากไอ้รวมเราหอมมากจริงๆ เดี๋ยวจะขึ้นตะกร้าให้ ใครที่อยากให้ถึงล้านชิ้นดูเร็ว ขาดอีก900,000 ชิ้น <coughs> แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อเหมือนจะอยากขายให้มันถึงล้านชิ้นแล้ว ความสมรักคือแบบรีวิวทุกวันตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องเมืองหนาวๆก็ดมยาดม ไปสอนตีมวยก็ดมยาดมไปเดินหอไอเฟลอยู่กลางปารีสก็ดมยาดม สงสัยคุณพ่ออยากให้ถึงล้านชิ้นแล้ว อันนี้ต้องยกเครดิตให้คุณพ่อเพราะคุณพ่อรีวิวหนักมากใน TikTok เปิดตะกร้า เดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าให้ ใครได้ก่อนได้ก่อนเลย มีจำนวนจำกัด 79 บาทครับมา ฮะ ตอนนี้ทำไมอ่ะ <coughs> คูปองบอก
มันแล้วแต่คน
ตอนนี้คูปองเหลือ77 บาท ตอนนี้คูปองเหลือ77 บาท คูปองเหลือ77 บาทถูกมาก จาก79 บาท ใครได้ราคานี้คือคุ้มมากนะครับ เพราะพรีเซนเตอร์เราคือบอกเลยค่าตัวก็ไม่ได้พรีเซนเตอร์ได้จากขายได้ถึงจะได้ แล้วผมต้องขายล้านชิ้นได้อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ตรงตามเป้าคุณแม่ของเบสตั้งไว้1 ล้านชิ้น ส่งฟรีด้วยหรอหุยส่งฟรีด้วยหรอ
มันแล้วแต่คน
หรอ
ช่วง10.10ไง
ส่งฟรีพี่น้อง ส่งฟรีด้วย บางคนส่งฟรีนะ บางคนส่งฟรี
เพราะช่วงนี้เป็นแคมเปญส่งฟรี
เลิศมาก น้องเบสมา ถ้าอยู่ใส่ตัวตัวเฮา ผมมาจริงหรือเปล่าอาเชิญเบสละ เบสขึ้นกล้องเร็ว <coughs>
เปิดกล้องเก่งมาก
อยู่ไหนเนี่ย
แล้วทำไมมันไม่เปิดวะ อ๋อนี่
เห็นไหมบอกแล้วว่าเวลาเปิดกล้องผ่านโทรศัพท์มันเปิดง่ายมันคุยง่ายถ้าไล่ผ่านกล้องเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
เดี๋ยวนะมันเปิดยังไงแล้วนะ <laughs>
เธอกดรูปกล้องดิ
นี่ฉันเป็น
กดรูปกล้อง
นี่ฉันเป็น อินฟูจริงไหมเนี่ยทำไมเดี๋ยวนะกดตรงนี้ใช่ไหม
กดรูปตัวเองแล้วกดรูปกล้องเออ
นี่ยัง อ๋อ
เอาวันนี้คุณไปไหน
แล้วทำไมจอเล็กอ่ะ ทำไมมันจอเล็กอ่ะ
สวัสดีพอแล้วไม่ต้องใหญ่หรอก
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยรู้หรือเปล่าคุณพ่อคือขยันมากคืออยู่กลางหอยเพี้ยวก็รีวิวยาดม
นี้เหรอ บอสก็ขยันค่ะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ยาดมเอายาดมก่อน
เอามันจะไม่ถึงร้านกระปุกไง
อ๋อตอนนี้ไปเยอะยัง
ไม่ให้ดูเลย
เนี่ยไม่มีใครแกะยาดมให้เลยว่ะ <laughs> ตายละหน้าก็ไม่ได้แต่ง นี่ไม่ได้แต่งของจริงนะเนี่ย
มาเร็ว มากินส้มตำเร็ว
สภาพ แกะยาดมก่อนแป๊บนึง
ทุกคนนะครับรีบกดตะกร้านะครับยาดมฟินแฮงนะครับได้ถึงล้านชิ้นเร็วนะครับ
บอส แกไม่ออก มันซีนดีเกินอะ
ล่าสุดใครแกะให้
เธอไงแกให้ฉันอะ
ใครบ่อยู่จะไปโดดพี่น้องผู้คนเกยดมให้ปฏิบัติผู้เดียว
ได้ละได้ละ ได้ละได้ละ กดตะกร้าเร็วค่ะ ขอชื่นชมบอสค่ะ
ทำไมครับ
มีเรื่องจะรายงานค่ะ
อะไรนะครับ
มีเรื่องจะรายงาน
ว่า
ขอชื่นชมพี่นัตตี้วันนั้นพี่นัตตี้ดูแลเบสดีมาก
นาตี้ดูแลไม่ดีหรอ
มาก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 
ดูแลดีๆนะครับ
นาตี้ดูแลไม่ดีหรอ
ดูแลดี
บอกเดี๋ยวนี้จะจัดการมันแล้วนี่ตอนนี้เลยนี่
ดูแลดีมากแบบสุดๆอะดูแลจนเกรงใจอะ บอสฉันแกะไม่ออกจริงๆ <laughs> ช่วยหน่อย
ทำยังไงอ่ะทำไมกล้องเรามันไม่นี่
ก็จะกลับกันเหรอ
ฉันแกะไม่ออกทุกคนคือหนูอาบน้ำแล้วนะแล้วหนูก็คือแบบ ใส่ชุดนอนอีกอ่ะเขาไม่ได้ไปไหน
ทุกคน คือนางทำอะไรคือนางดูซีรีส์ทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย
ออกแล้ว ทำไมอ่ะแล้วนอนดูซีรีส์ก็ดีแล้วป้าไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนซะหน่อย
เอามันมีละครเตะมือเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์มีวันจันทร์มีพรุ่งนี้ นี่ดมแล้วแกะได้แล้ว
คุณเบสคำสิงห์รีวิวครับกลิ่นรสชาติกลิ่นรสชาติเป็นไง กลิ่นเป็นไงบ้างครับ
หอมมากค่ะสดชื่น วันนั้นอ่ะวันที่ไลฟ์อ่ะวันที่ไลฟ์หาสปอนเซอร์ให้โตเกียวมิวสิกอ่ะต้องดมเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาติดต่อมาจริงนะ
เขาให้จริงเขาโอนตังแล้ว
ใช่ได้แล้วด้วยแล้วสปอนเซอ
ก็ฉันให้โอนตังคืนนั้นเลย
ร์ขึ้นจอได้เมื่อคืนเนี้ย
เอาขึ้นด้วยเหรอ
ได้
แม่ อะไรวะอ่านแม่แซมสวัสดีค่ะ
มาร์ตี้ดูแลดีไหมสรุป
ดีมาก ดีกว่าเธออีก
เอา
<laughs>
ดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ
อะไรนี่
ดีกว่าบิ๊กอีก
ฉันก็อยากแล้วสัว
<laughs>
เราก็ร้องเพลงเราก็ไม่ดูแลแหมเราก็
เออเออเข้าใจเข้าใจไม่ได้ว่าอะไร วันนั้นบอกว่าให้หายใจเข้าเยอะๆรู้อยู่ใช่ไหมที่บอกให้หายใจเข้าเยอะๆอะ
วันนั้นทุกอย่างวิ่งชนมาก
วันนั้นบอกบิ๊กว่าทุกบิ๊กหายใจเข้าหายใจออกเยอะๆนะ รู้เลยว่างานวุ่นวายมาก อร่อยปะ
ย้ำใส่มาหม่า
ตำใส่
เออ
นี่อยู่ที่ไหนกันน่ะ
อะไร
ตอนนี้อยู่ยโสธรครับ
ไม่จริงค่ะไม่ได้สั่ง
เอามาค่ะ
เล่นคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่เดี๋ยวคืนนี้ไปคอนเสิร์ตต่อที่
หมดแล้วใช่ไหม หมวดโจ
อะไร
โจ โจโจหันมาโจ
ตัว
มีบอโจหันโจมานี่โจมานี่ก่อน โจมายืนตรงนี้เร็วโจ โจมายืนตรงนี้
เอาเห็นละ
ผมให้กับออกชื่อเคยเห็น
วันนี้กี่งานเนี่ย
วันนี้มีงานเดียว
ขอน้ำแข็งหน่อยนะคะ หมูโจ๊ก
รอเพื่อนที่จะไปแล้วกับพี่เจนนี่
ขอน้ำแข็งหน่อยไม่ต้องไป
พี่เจนนี่โทรมาตามผมอยู่ครับผมไปไม่ได้ผมอยู่อีสาน
เอ้ยฉันจะได้ไปไลฟ์กับพี่เจนนี่อยู่นะวันที่16อ่ะ
นี่หรอ
อือหือ
ฝากเอายาดมไปได้ดิ
เธอฉันเป็นลูกค้าว่ะ แล้วไงเธอก็ต้องไปซื้อป่ะ
ไม่ พี่เจนเรียกมาแล้วเรียกไปเลยพี่เจนบอกว่าเอายาดมมาขายพี่เจนบอก
แล้ววันนั้นถ้าฉันเอายาดมไปได้เหรอฉันไปของลูกค้าทำไง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพกไป
เสียใจจัง งั้นไปก่อนงั้นไปก่อนลูกค้าได้ไหมล่ะ
<laughs> ยังไงดีนะ ต้องขายของให้ลูกค้าก่อน
แล้ว
ฟินแฮงยาดมของใคร ของบิ๊กค่ะ
ล้างมือ
ของบิ๊กบิ๊กเป็นคนทำค่ะแต่ว่าเงินเข้าเบสคำสิง
เอาเสียง
สวัสดีครับ
พี่นัตตี้แม่แซมเป็นยังไงบ้างคะ
มากินข้าวนะครับ
บอสไม่ยอมพักเลยค่ะหนูบอกให้เขาพักเขาก็ไม่พักค่ะ
เรียนมากินส้มตำ
ฝากพี่ๆดูแลบอสด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ยินไหม
ก็ไม่พักผ่อนเลยค่ะแล้วพอหนูนอนพักเขาก็ว่าหนูพักผ่อนหนูงงมากเลยการที่หนูดูซีรีส์มันผิดอะไรขนาดนั้น ใช่ป่ะพี่